อ ฮะ
บ้านผมอยู่ข้างบน
แล้วบ้านปลาตะเพียนอยู่ข้างบนบ้านปลาสวายอยู่นี่
เนี่ยลูกพี่
โอ้ โอ
เดี๋ยวบ้าผม
้ น่าอยู่มากเลยอ่ะ
เยี่ยมมากเลย
พวกผมก็ไปทำงานกับลูกพี่นี่พวกผมก็คิดถึงบ้านนี่
อ๋อ นอนนี่ได้ใช่ไหม
นอนได้ เนี่ยพี่สาวผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมสวยมาก
เออ
เหมือนหัวเลอะหล่อ
เออ
เขาจะสวย
ลูกพี่ไม่รีบกลับใช่ไหมล่ะ
ไม่รีบกลับมานอนนี่แหละ
นอนนี่สักคืนนึง
ได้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 
เดี๋ยวผมดู เออ
<laughs>
เออ
ถึงแล้วเหรอ
บ้านผม
เออก็ไม่ไกลกันนี่หว่า
ถึงแล้ว ไม่ไกลกันนี่ตะโกนเรียกกันได้เลย
แต่มึงชัวร์ใช่ไหมว่าตอนที่ไอ้ปลาสวายไปทำงานคนแรกนี้ไม่ได้โทรชวนมึงอ่ะ
ไม่ได้เธอ
ไม่ไม่ได้โทรละ มามา เนี่ยก็ว่าละ
你讲先。
มันจะหาเวลานี้เราจะพาเดินหมู่บ้านนี่ดูหมู่บ้านนี่
เออพี่สาวเอาขนุนมาให้กิน
อ่า
นี่เขาครับพี่
อันนี้แปลปลูกเอง
อืม
หลาบ้า
เออ
มาเที่ยวบ้านผมได้นะลูกพี่นะบ้านผม
ใช่แล้ว
ปลาสวานี่
ผมปลาตะเพียนนี้อยากให้นะมาหมู่บ้านวันนี้ลองมาดู
มาได้ทุกคนนะ
เออเออ